หากคุณกำลังคิดว่าตัวละครอย่างเอ๋อที่สามารถจะขโมยไอเทมศัตรูได้นั้นมันบ้าแล้วแสดงว่าคุณยังไม่เคยเจอกับเธอคนนี้ วันนี้เราจะขอแนะนำให้รู้จักกับ
守思源。
เรียกยากว่าเรียกหยวนแล้วกัน หยวนเป็นตำแหน่ง support ที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนนี่มันก็คีล่า upside ชัดๆ เป็น support ที่แทบจะ auto ban ใน rank ของ HOK ความสามารถของเธอคือสามารถจะขโมยเงินฝั่งตรงข้ามได้ ใช่ค่ะได้ยินไม่ผิด ยังไม่หมดแค่นั้นเธอสามารถที่จะ boost ตังตัวเองให้รวยได้ด้วย เป็น support ที่ไม่มีวันจน ถ้า combo ได้ถูกต้องบอกเลยว่าเงินฉีกกว่า roam ฝั่งตรงข้ามหนักมาก skill ติดตัว หยวนจะทำการเก็บหลอดพลังงาน พลังงานเต็มเมื่อกดโจมตีปกติ จะเป็นการโหนสลิง สลิงนี้สามารถจะข้ามสิ่งกีดขวางได้ แต่ความสามารถอีกอย่างคือสามารถจะเตะยอดหน้าศัตรูได้แบบนี้ จะเป็น mini stun ผลักศัตรูออกไป ใช้หนีหรือใช้บุกก็ได้ skill 1หยวนจะเป็นการส่งภูตสีแดงไปเกาะเพื่อน ทำการ heal นิดหน่อยหากกดซ้ำก็จะเป็นการ heal เพิ่มและหยวนจะพุ่งไปหาเพื่อนที่มีภูตสีแดง เพิ่มเติมนิดนึงหากเราทิ้งภูตสีแดงไว้ไม่กดไปหาเพื่อนมันก็จะ reset cooldown ให้นะ skill นี้เหมาะกับการตามเพื่อนที่มี mobility ค่อนข้างจะสูง หรือไม่ก็ใช้โอกาสหนีแบบว่าเพื่อนกำลังจะมาตอนเราล่อแร่เราก็สามารถกดไปหาเพื่อนได้ skill 2จะเป็นการส่งภูตสีฟ้าไปที่ศัตรู โดยจะหักเงิน 2 4 6 8 10 30 บาทถ้วนแล้วเราก็จะได้ตังค์อีก 10 บาท แต่ความจริงมันมี trick อีกนิดนึง เราจะได้ 20 บาทเลยหากเรากดซ้ำไปที่ศัตรู เห็นไหม ได้ตังค์มา 20 บาท combo ที่ดีก็คือให้เลขมันอยู่ประมาณ-8แล้วก็ค่อยโดดเข้าไปขโมยตังค์อีก 20 เป็นไปได้หากโดดใส่ศัตรูได้ก็โดดซะ เพราะมันจะเป็นการ boost ตังค์ให้ตัวเอง เราก็รู้กันอยู่ว่า support เดี๋ยวนี้มันจน ulti จะเป็นการปล่อยภูตสีแดงสีฟ้าไปและทำให้ติดสัญลักษณ์ท่า1กับท่า2เลยจ้ะ และเราจะได้ 20 บาทของศัตรูไปเลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรทั้งนั้น เหมือน 20 บาทจะติดตัวเดียวนะ หากโดนเพื่อนก็จะเป็นการ heal ท่านี้จะเหมาะแก่การใช้แบบว่าท่า2ไม่ระยะไม่ถึงหรือมุมไม่เหมาะในการจะโดดเข้าไป ulti ก็จะเป็นการได้ตังค์โดยที่เราไม่ต้องเอาตัวไปเสี่ยง บางคนอาจจะมองไม่เห็นภาพว่าการขโมยตังค์มันร้ายแรงแค่ไหนเดี๋ยวจะพาไปเล่นให้ดูนะว่ามันโคตรจะร้ายแรง ฝั่งตรงข้ามเป็นแวนเนาะฮีโร่ต้นเกม ฮีโร่ต้นเกมแล้วไง ไม่มีกระตังคุณก็สู้อะไรยอนไม่ได้ นี่แน่วันนี้จะยากขอขโมยตังค์หน่อยนะ ดูการเงินนะ วีล่าเรา500ตาตายาเขา300 ความจริงจะสามารถเล่น stomp ฝั่งตรงข้ามในการขโมยตังค์แค่ตัวเดียวก็ได้นะ แต่ตอนนี้ก็ต้องช่วยยอนก่อน พอดีจะยอนเลือดล่อแร่มากเลยนะ แต่อายาก็ล่อแร่ใช่ย่อยนะเนี่ย นี่ขอต่อยหน่อย นี่แน่ เอ้าแปลงร่างเป็นกวางแวนไม่รอดและยังไงเฮ้ยอายาฮิวให้ยอน สังเกตที่เงิน support นะอาญา400 ส่วนชั้นนี่700แล้ว ความสามารถในการ boost ตังตัวเองนี่มันน่ากลัวจริงๆ ยอนฉันไม่ยอมกลับโดดถีบยอดหน้า และยังไง ยอนนี่ได้ first blood บอกเลยว่าอย่างแรง พี่แกเอารอมาด้วยปะเนี่ยฮะหรือ flicker วะ แต่ช่วยด้วย ยอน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 ไม่นะยอน ถีบไม่อยู่ยอนไม่ ไอแวนไอห่านเลยนี่ขอเตะหน่อย ช่วยด้วย ใครก็ได้ เก็บแวนที มันยอมให้ป้อมตีเลยว่ะ ฮีโร่ต้นเกมแล้วไงเงินน้อยก็สู้ยอนไม่ได้ขอตังค์20 บาทนะจ๊ะ ดูซิว่าจบเกมนี้แวนมันจะเงินเท่าไหร่ โอ้วีล่าเก็บนาตาย่าได้ ขอจกตังค์หน่อยนะจ๊ะ เอมิลี่เรากำลังมา แล้วยังไงหืมศาสตร์นี่แน่ขอจกตังค์หน่อยจ้า บอกเลย แวนมึงไม่ได้เกิด ไฮโน่กูก็มาด้วยแฮะ item roam ที่ส่วนใหญ่คนเล่นหยวนมักจะใช้กันก็คือสาย heal เพราะว่าหยวนเนี่ยมัน heal ถ้าเทียบกับ roam ธรรมชาติ heal มันค่อนข้างจะน้อยยอนกูไปแล้วไฮโน่โอ้ไฮโน่ย้อนเวลาได้อยู่ กลับบ้านก่อนละกันเมื่อไหร่นายจะเข้า RV เนี่ยฮะไฮโน่ โอ้เอมิลี่ช่วยได้ไหม ได้ข่าวว่านายมารับ job หมูเด้งนี่นาหืมได้ไหมวีล่ามา โอเคไม่ถึงมือวีล่า สวัสดีจ้าแวน โอ้มันจะเอากูมันจะเอากูช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไฮโน่อู้รักนะจุ๊บจุ๊บมั่ว อย่าลากมาสิ ไม่เอาแน่ อย่าลากมานะ ยอน 2,009 กับแวน 1,800 โอ้โห กับฉัน 2,002 กับอาญา1,700 รองเท้ายังขึ้นชิ้นเต็มไม่ได้เลยจ้ะอาญาเอ๋ย บอกแล้วมันน่ากลัว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหยวนไม่มีจุดอ่อน จากที่ลองเล่นมา10กว่าเกมแล้วเนี่ย สิ่งที่ประสบปัญหาที่ทำให้แพ้เลยนะคือ จบได้ไม่จบยื้อ late game พอ late game แล้วการขโมยเงินของหยวนเนี่ยมันก็แค่สะกิดไงจบได้ไม่จบมันชอบยื้อ late กันนั่นแหละปัญหาที่พบเจอในการเล่นหยวนนะ แต่นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่เขาออกเอ๋อที่สามารถจะขโมย item มาก็ได้ เพราะว่าเอ๋อเนี่ยน่าจะ ปิดข้อด้อยของหยวนได้ อย่าลืมนะจ๊ะว่าเอ๋อควบตำแหน่ง fighter ไปด้วย เพราะฉะนั้นสองคนนี้สามารถเล่นคู่กันได้ แต่ถึงยังไงการเล่นหยวนก็คือจบได้ก็ควรจบซะอย่ายื้อ damage ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะเนี่ย มายืนอะไรตรงนี้พอคุณนี่แน่หืมยังไง อาญาใส่โล่แล้วยังไงวีล่ากูแรงเกินไปแล้ว ไฮโน่ติดอยู่ในวงล้อมไฮโน่ไฮโน่โอเค เข้าไปหาฮิวให้นิดนึงยอนกูยอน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 ใจเย็นยอนนะ ยอนกูแม่งน่าจูบกับยูโรฝั่งนู้นอยู่แล้วโอ้โห อะไรกันเนี่ยทำอย่างกับศัตรูไม่เห็น ปล่อยคลื่นไป แต่คลื่นมันค่อนข้างจะช้านะ กูได้ตังค์20 บาทไปเนี่ย เอ้า what อาย่ามาโดนอะไรตายวะ แล้วเราสามหน่อมายืนอออะไรกันตรงนี้ทั้งที่ป้อมแรกมันยังไม่แตกเลย เฮ้ย ใครก็ได้ไปสะกิดมาทีดิ โอ้โห เอมิลี่เหมือนอ่านใจได้ ไฮโนจิ้ม โอ้โหนาตาย่าจะตุย และก็ตุยไปแล้วด้วย และยังไงฮะพ่อหนุ่มฉลามมุดดินหนีไปแล้ว และตรงนี้มุมอร่อยเราใช่ไหมไก่แก๊งสามหน่อเพิ่มเติมคือมีวีล่ามาด้วย ดูการเงินนะ ฉัน 4,000 กับอาญา 2,000 เหลือจะเชื่อ โอ้โห แต่ละคนเงินต่างกันมาก carry ฉันหลุดเดี่ยวโรนัลโดแล้วยังไงเฮ้โอ้โอ้โหนาตายามัน โอ้ยไม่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 บอลนาตายาเต็มหัวเลยเมื่อกี้ โอ้ยแล้วกูจะโดนลิงทุบยา ลิงปะวะ ตัวอะไรวะแรคคูนดิ แวน3,400กับยอนที่กำลังจะแตะ6,000เหลือจะเชื่อ ฉันว่าฉันสาด ulti กันใส่ท่าสองแวนโดนบ่อยอยู่ เพราะฉะนั้นพี่แกก็จะโดนหักตังค์ค่อนข้างจะเยอะ และดูเหมือนทีมจะสนุกกันมาก โห อะไรวะ ฉันแค่ไปรีเลือดแป๊บเดียวเอง โอ้โห แล้วยังไง เก็บหมดตี้ ขอเข้าเฟรมจบหน่อย ขอเข้าเฟรมจบหน่อย อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะกำลังเดินไป มาแล้ว ขอมีซีนหน่อยสายตินี่แน่ โอเคยังมีซีนอยู่ เทียบการเงิน late game นี่คือเห็นชัดเลยว่าแวร์โดนกดหนักมาก และนี่คือความสามารถของ support ที่ถูก auto ban ของ HOK น้องหยวนนั่นเอง เป็นตัวละครที่ฉันคิดว่าไม่น่าจะเข้า ROV หรอก แค่มาจ้าขโมยพลังโจมตีมายังกรี๊ดแตกกันขนาดนี้ ถ้าหยวนกับเอ๋อเข้า ROV คงจะได้ประสาทแดกกันแน่นอน หวังว่าจะชอบการรีวิวตัวละครอย่างหยวนนะ ก่อนจะจากกันไปมีใครอยากเห็นฉันเล่นตัวละครนี้ที่สามารถจะแปลงร่างเป็นตัวละครทีมศัตรูได้หรือไม่ สามารถใช้ skill ทั้งหมดของฝั่งตรงข้ามได้และความแรงจะขึ้นอยู่กับ item ที่ศัตรูออก ยิ่งศัตรูของ full มากเท่าไหร่ เราก็สามารถแรงได้เท่าศัตรู หรืออยากจะเห็นเล่นตัวละครอื่นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ เอาแหละ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า